สื่อดังในอังกฤษเปิดเผยว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์และเฟอร์จิล ฟัน ไดค์มีแนวโน้มที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ โดยคาดว่าสัญญาฉบับนี้จะขยายเวลาเพิ่มอีก 2 ปี เดวิด ออนสตีน นักข่าวคนดังจาก The Athletic สื่อชั้นนำของอังกฤษรายงานว่า โมฮาเหม็ด ซาลาห์และเฟอร์จิล ฟัน ไดค์สองผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปอีก 2 ปี หลังทั้งคู่ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ เฟอร์จิล ฟัน ไดค์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ 3นักเตะคนสำคัญของทีมกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาสามารถเริ่มเจรจากับสโมสรอื่นเพื่อเซ็นสัญญาล่วงหน้าได้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาตามกฎบอสแมน ถึงอย่างไรลิเวอร์พูลยังไม่ได้ข้อยุติหลังจากมีการเจรจากันมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ เนื่องจากยังต้องพิจารณารายละเอียดสำคัญทางด้านการเงิน และคาดว่าอาจต้องใช้เวลาอีกสักระยะก่อนประกาศอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้โมฮาเหม็ด ซาลาห์ถูกถามถึงอนาคตของเขาอยู่บ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่บ่งบอกว่า โอกาสย้ายทีมอาจมีมากกว่าอยู่ต่อ ขณะที่ฟานไดค์ดูจะไม่มีอะไรน่ากังวล และในบรรดาสามแข้งนี้ เขามีโอกาสอยู่กับทีมต่อไปมากที่สุด ล่าสุดมีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้หันไปโฟกัสการต่อสัญญากับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หลังจากที่พวกเขากำลังเร่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับซาลาห์และฟานไดค์ได้ เรอัลมาดริดให้ความสนใจในตัวเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์อย่างจริงจัง แต่ทางลิเวอร์พูลตอบปฏิเสธข้อเสนอนั้นทันที โดยไม่มีการพิจารณาเพิ่มเติมใดๆ